ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยคงไว้ได้ทั้งมวล ที่ไทยที่รักสงบไม่ให้ใครคมขี ชาติไทยทวีมีชัยชโย
อภิวาเทมิ สันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
รักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติข้อสี่
ข้าขอรักษาเกียรติยศชื่อเสียง
ข้าขอรักษาเกียรติยศชื่อเสียง
ของยาของเศรษฐกิจพอเพียง